มา <coughs> ได้ของเล่นใหม่แล้วพี่น้องBlack Blue ครับกระทิงดำ รุ่น BC 152ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสีแกะเบิ้งครับว่าด้านในมันมีอย่างนี้ครับที่ว่ามันแถมมากับเครื่องครับนี่ครับ หน้าตาของมันนี่เป็นสีนะครับนี่เครื่องครับBlack Blue นี่มันที่มีหลายรุ่นนะครับพี่น้องจะสับสนได้ครับมีหลายรุ่น มาเบิ่งกันดีกว่าครับผมจะเปิดให้ดูด้านในครับชัดๆ ชื่อ เฮ็ดกองมางามดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดดำปึ๊ดเลยครับ สมซื้อกระทิงดำนะครับนี่ <laughs> กระทิงดำ นี่ครับซื้อ นี่หน้าตาของมันครับ จะเป็นแบบนี้ครับด้านใน นี่ครับ เชฟ นี่ครับนี่คือหนังสือคู่มือนะครับผม มันจะกับที่มีใบ รับรองคือว่าใบวัดกำลังแรงม้ามานำครับตามหลักนะ เบิ่งก่อนมันอยู่หน้าใดหน่อยเนาะ โอ้ผมลืมไปครับมันอยู่ข้างกล้องตัวบันไดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งด้านในดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็จะมีกระล่อนครับ กระล่อนผสมน้ำมันมานำ แล้วก็เดี๋ยวไปก่อนเนาะ มาเบิ่งด้านในให้หมดก่อน ก็จะมี safety มาหนึ่งครับปลอก safety บาเลยแล้วก็มีบา หัวลูกปืนครับหรือว่าบาหัวจักรครับ เป็นบาขนาด น่าจะเป็น11นิ้วครับ 11.5 นิ้วครับนี่ 11.5 นิ้ว เป็นบาของ Black Blue ครับผม
Okay.
ใส่ขึ้นก่อน ตัวต่อไปครับ แล้วยกเครื่องมาเลยครับผม พูดนั่นดูออกมาเลย อันนี้เป็นฟ้าประกับบาครับด้านข้างสีดำ มีน็อตสองตัวหล่นเข้าไป นี่ครับ มาทีมาเบิ่งตัวเครื่องกันมาทีนี้ ครับผม พลาสติกเขาเฮ็ดมาค่อนข้างที่โอเคอยู่ครับพี่น้อง ก็หนาดีอยู่ครับหนาดีอยู่ชิ้นงานก็ถือว่าใช้ได้ครับผมในราคา 3,000 กว่าบาทครับได้ระดับนี้ก็โอเค อันนี้ตัวนี้ตัวล็อกสูตรครับนี่ ครับ ล็อกสูตร อ่ะเดี๋ยวผมที่ยกเครื่องออกมาจากถุงยางไว้เบิ่งครับ ว่างก่อน มาดูเครื่องกันครับทีนี้ เอาว่างเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาว่างมันจะชัด นี่ครับ นี่ครับเครื่อง รูปโฉมเขาก็สีประมาณนี้ครับผม ก็เฮ็ดมาแบบว่าสีสันโดดเด่นกว่าเก่านะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้มันสีเป็นมันคนละรุ่นเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อครับอย่าสับสนนะครับนะ ไอ้ยี่ห้อ Black Blue ยี่ห้อ Black Blue นี่ครับนี่นะคำว่า Black Blue นี่มันมีหลายรุ่นนะจะบอกให้ หลายรุ่นหลายราคานะครับ คนที่ยึดติดไอ้กับคำว่า Black Blue ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ แม่นถูกต้องแต่ว่ามันคนละรุ่นกันครับ ตัวนี้เป็น Black Blue นี่ครับBlack Blue BCS 152ครับผมตัวนี้แห้งดีนะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิยังพันเลยเทสเครื่องให้เบิ่งดอก ผมสิ คลิปหน้าผมสิลงไปตัดใหม่เบิ่งดีกว่าที่เดียวจบเลยคลิปนี้ผมสิเบิ่งรวมๆภายนอกประมาณนี้ก่อนครับ
Okay.
ก็ <laughs> เฮ็ดวันเบลดีเนาะ ครับมือจับสตาร์ทสีแดง แล้วก็ตัวนี้ก็สีแดงครับลูกยางไอ้ข้างคอตัวนี้สีแดง แล้วก็ฝาปิดถังน้ำมันสีแดงครับผมเนี่ยรูปโฉมเขาครับฉูดฉาดขนาดเลย สวิตช์ ปิดเปิดครับผม ตัวนี้ก็ยังเป็นสีแดงอีกครับ ครับคันเร่งก็เป็นสีแดง ด้านหน้าก็เป็นสีแดงนะพี่น้องครับ ก็เฮ็ดแบบว่าเอาใจคนที่ว่ามักอย่างที่ว่ามันโดดเด่นฉูดฉาดนะครับผมนะสำหรับ Black Blue รุ่นนี้นะ นี่ครับฝาปิดด้านบนก็ยังเป็นสีแดงอีกโช้คกับสีแดงครับ ฝั่งนี้ให้ลูกยางยึดโค้งเลยนี่ ตัวนี้ที่เป็นสีแดงหมดเลย ฟังคุณด้วยกัน ปลั๊กเกนก็ยังใส่สีแดงอีกนี่ครับปลั๊กเกน <laughs> โอ้แน่นอนดีว่ะ เป็นลานสตาร์ทแบบดึงเบานะครับ เป็นดึงเบาครับผมสปริงสองสันครับตัวนี้ครับ ท่อเสียครับเบิ่งท่อเสียแบบสองรูนะครับนี่ครับก็มาเบิ่งมือจับครับ ดูว่าแฮนด์ครับ แฮนด์จับคนนี้ก็เฮ็ดมาดีครับนี่ครับเป็นร่องนิ้วมือใส่ก็เป็น คุยๆครับกระชับมือดีครับตัวนี้นะครับว่าจะเป็นด้านบนก็มีครับนี่บ่นี่ครับ ครับผม วันนี้มาเบิ่งตัวไอ้กำคันเร่ง ตัวมือจับคันเร่งพี่น้องนี่ครับ เฮ็ดมาสไลด์โค้งสวยงามครับ สไลด์โค้งสวยงาม มือจับค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับ เต็มไม้เต็มมือดีพี่น้องครับ กำมับมับมับเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับ อ่ะโอเคพี่น้องก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิประกอบบาร์กับโซ่แต่ว่าผมคลิปนี้ผมสิบ่ทันเฮ็ดให้เบิ่งดอก เอาไว้คลิปต่อไปดีกว่าเนาะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวซื่อนะครับเปิดตัวซื่อสำหรับรูปโฉมของ Black Blue ตัวนี้นะครับ โฉมครับเปิดโฉมให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับ ติดตามกันต่อไปครับไปเบิ่งว่า เจ้า Black Blue ตัวนี้จะแรงแค่ไหนครับสีส้มซื้อ Black Blue กระทิงดำครับ <laughs> โอเค